โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของงวดใหม่นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปแรกของงวดใหม่นะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ แม่ทำเนียนล็อตเตอรี่นะครับ สำหรับสิบเลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียนล็อตเตอรี่งวดนี้นะครับ ก็จะมีหกเก้า หกสี่ สองแปด สองหก หกสี่ สองห้า แปดเก้า สองสี่ หกแปด และหนึ่งศูนย์นะครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่งงวดนี้ ก็คือหกเก้า อันดับที่สองก็คือสองแปดนะครับ ต่อมาข้างๆกันฝั่งขวามือนะครับแถวแรกก็จะเป็นเลขมงคลของในหลวงรอสิบ พระราชสมภพวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองสี่เก้าห้า พระชนมายุ หกสิบเก้า พรรษา รหัสพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เลขมงคลนะครับก็จะมี หนึ่งศูนย์ สองแปด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองแปด เจ็ดหกเก้า สี่เก้าห้า และ เก้าศูนย์สี่ นะครับ ต่อลงไปนะครับวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ประสูติ วันที่สี่กรกฎาคม สองห้าศูนย์ศูนย์ พระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา รหัสพระองค์ เก้าศูนย์หก ต่อลงไปนะครับวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าศูนย์ศูนย์ พระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา รหัสพระองค์ เก้าศูนย์เจ็ด ต่อลงไปนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เลขดับสิบหน่วยบนงวดนี้ให้ดับหก เลขดับล่างให้ดับศูนย์ ต่อลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นของอาจารย์กก ชุดสามตัว ก็จะมีหนึ่งหกสอง สี่ศูนย์หก สามหกเจ็ด และเก้าศูนย์สองนะครับ ชุดสองตัวก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ และหกเจ็ดนะครับ ระวังเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง กับหกหกนะครับ ต่อมาข้างกันดีนะครับ ก็จะเป็นเลขนำลาภ หรือว่าลาภลอยนะครับ ชุดสองตัวบนก็จะมีห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกสอง และหกสามนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีเจ็ดห้าสาม กับเจ็ดหกสามนะครับ ชุดสองตัวล่างก็จะมีสองสอง สองห้า สองหก ห้าหก ห้าห้า และห้าสองนะครับ ต่อมาข้างกันอีกนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของหมาสีหมอกนะครับ ชุดสองตัวบนก็จะมีสามศูนย์ สามสี่ หกศูนย์ และหกสี่นะครับ ชุดสองตัวล่าง ก็จะมีสองสี่ หกสี่ สองเก้า และหกเก้านะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลแนวทางเลขเด็ดตราอาจารย์แต่ละสำนัก เลขดังเลขเด็ดจากทุกที่ทั่วไทยที่ทางแม่ทำนายล็อตเตอรี่ได้รวบรวมมาลงไว้นะครับ ทางช่องเราก็นำมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นข้อมูลแนวทาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่ทำนายล็อตเตอรี่ขอบคุณมากครับ